มาฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่นะฮะ ลุงนี่หายไปนานมากนะฮะ กลับมาซ้อมมือนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะฮะตอนนี้ ไม่แน่ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะ หนึ่งนะฮะ ลุงรับของแป๊บนึงนะ เราจะมาเล่นจับคู่ซ้อมมือกันสักตาหนึ่งนะฮะ คนถ้าเกิดว่าเน็ตไม่เสถียรฮะ เดี๋ยวมืดๆมาเจอกันอีกรอบ ลงเล่นอะไรอยู่ โอเมนกันนะฮะ ลุงกำลังบ้าโอเมนนะฮะ ใครเข้ามาแล้วนี่ทักทายเข้ามาได้นะครับผม มีแครี่สองด้วยนะฮะ ตอนนี้ ซ้อมมือกันเบาๆสักตาฮะ ช่วงปีใหม่นะครับผม